สวัสดีครับมิตรรักแฟน CyberBIZ ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาลูกทุ่งกันเล็กน้อย เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาจัดรายการกันแบบเต็ม steam เหมือนที่เราทำทุกวันนะครับแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึก product ที่เราเคยให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ในแฟนเพจ Facebook นะครับว่าตอนนั้นเราให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าเกิดมีคนกดไลค์เราเยอะๆเนี่ย เราจะ มี mouse ที่รองรับ Windows 8 เต็มรูปแบบตัวหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยสำหรับทีมงานเองถือว่าเป็นตัวแรกของทีมงานเลยที่ได้มาทดสอบและรองรับ Windows 8 อย่างสมบูรณ์แบบ มันตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าท่านแล้วฮะซึ่งมันก็คือเจ้า Logitech T620 Touch Mouse ตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับ T620 เนี่ย แน่นอนว่ามันเป็น mouse ที่รองรับ Windows 8 เต็มรูปแบบดูได้จากอะไรฮะ ดูได้จากการที่ mouse มันรองรับระบบ Touch ระบบเขาเรียกเหมือนกับพูดง่ายๆคือเหมือนระบบเหมือนไอตัว Touchpad ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กนั่นเองฮะแล้วมันก็จะรองรับเรื่องการสไลด์ซ้ายขวาบนล่าง รวมถึงระบบ Multi Touch 2กด2ทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแน่นอนครับมันก็เป็นคอนเซปต์เดียวกับ mouse นี่ครับตัวนี้แวบ เจ้า Magic Mouse จาก Apple นะฮะเห็นว่าดีไซน์ก็คล้ายๆกัน เห็นไหมฮะดีไซน์นี่แทบจะถอดแบบกันมาเลย แล้วก็ดันใช้แบตเตอรี่ AA 2 ก้อนเหมือนกันด้วยระหว่าง2ตัวนี้กับตัวนี้ โอเคอย่างแรกเดี๋ยวเราก่อนเราจะไปดูเรื่อง mouse มาดูที่กล่องกันก่อนกล่องมันขอดูครึ่งนึงกันฮะเพราะผมไม่สามารถที่จะไปขยับกล้องได้แล้วผมล็อกติดเอาไว้แล้วขาตั้ง ดูครึ่งนึงกล่อง เนี่ยใครจะไปหาซื้อก็เนี่ยนะหาดูตรงเนี้ยเนี่ย Logitech T620 Touch Mouse แล้วมันก็จะมาพร้อมนี่เลยครับที่ทุกคนต้องการอยู่ ยังไงดีไม่ชัดทีนี่ Windows 8 Compatible ดูด้านข้างกันนะ เห็นไหมฮะ ต่อไปนี้อุปกรณ์ทุกตัวนะฮะที่อยู่ในโลกใบนี้รองรับ Windows 8 จะต้องมีโลโก้เจ้าตัวโลโก้ตัวนี้อยู่สีฟ้าๆเนี่ยฮะอันนี้ก็รองรับ Windows 7 ด้วย USB แล้วก็แน่นอนว่ารองรับ Receiver Unifying ของ Logitech ซึ่งแน่นอน receiver อย่างเงี้ยตัวนี้มันแถมมาให้ฮะแต่ถ้าเกิดคุณมี receiver ที่มีสัญลักษณ์นี้อยู่แล้วอะ ก็ใช้ได้เลยครับไม่ต้องมาเอา receiver ตัวนี้มาใช้แล้ว นั่นเองครับผมมาดูที่ mouse กันนะไม่เสียเวลา นี่คือ mouse ครับเจ้า T620 นะฮะ จะเห็นว่าการออกแบบมันก็จะดูดุดันเล็กน้อยว่าใช้ข้างบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นตรงนี้ข้างๆเป็นสีเทา แล้วก็มีการลงลวดลายเนี่ยตรงนี้เหมือนฟ้าผ่าเลยสายฟ้าฟาดอะไรเงี้ยโอ้โหมันดูแบบดุดันสวยดีเหมือนกันผมว่า ตัว mouse ค่อนข้างมันเลยฮะ สวยงามแต่ก็ต้องระวังนิดนึงครับมันรู้สึกจะเป็นพลาสติกหมดเลยมันจะ ด้านหน้ารู้สึกจะเป็นรอยง่าย ซึ่งมันก็เหมือนไอตัวอะคริลิกเนี่ยของ Apple Magic Mouse เหมือนกันเป็นรอยง่ายมากนะเนี่ย โดนอะไรนี้เดียวก็เป็นรอยแล้วก็อันนี้ก็เป็นรอยในขณะที่ราคาแพงมาก ครับผมนั่นแหละ โอเคเรามาดูกันต่อครับจะเห็นว่า mouse ตัวเนี้ยมัน มันไม่มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาที่บ่งบอกอย่างชัดเจนนะ มันจะเหมือนว่ามีแค่การกดลงไปแค่ปุ่มปุ่มเดียวคล้ายๆของ Mac ใช่ไหมฮะ แต่จริงมันตัว mouse มันรองรับระบบ touch อยู่แล้วมันจะรู้ฮะรู้เรื่องการทิ้งน้ำหนัก ซ้ายขวาเนี่ยมันจะเรียนรู้ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำงานยังไงแล้วกันนะฮะในส่วนต่อๆไป มาดูส่วนประกอบกันก่อนส่วนแรกนี้นะฮะมาที่ด้านล่างครับด้านล่างก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด mouse อันนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์ mouse ตัวนี้เป็นเลเซอร์ mouse นะฮะแล้วก็เป็นโลโก้ Logitech บอกละรุ่น T620 แล้วก็มีโลโก้ Unifying นะฮะในนี้ก็เปิดออกมาได้ เปิดมาเสร็จก็จะเป็นในช่องใส่แบตเตอรี่ นะฮะ mouse ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ AA 2ก้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ดึงแบตเตอรี่ออกมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บตัว รับส่งสัญญาณ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะเดิมของ Logitech เขา มีโลโก้ Unifying เล็กๆ แล้วก็ receiver เป็นแบบนาโน คือเล็กมากใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แล้วเก็บตรงนี้ได้ พกพาไปไหนได้สะดวกไม่ต้องกลัวหาย ครับผม ในนี้ก็คือเป็น ส่วนประกอบคร่าวๆ ของเจ้า mouse Logitech T620 Touch Mouse นะฮะ ก็เดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูในเรื่องของการทำงานกันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน มันจะดีไหมเรื่อง ระบบ Multi Touch ใน mouse ตัวนี้มันทำงานเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับในส่วนต่อไปฮะเดี๋ยวจะมาทดสอบประสิทธิภาพของ mouse ตัวนี้ แต่ก่อนจะไปทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า T620 เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็การเตรียมพร้อมใช้งานกันก่อนนะ อย่างแรกเมื่อเราได้ mouse ตัวนี้มาจากห้างเรียบร้อย ซื้อมาเสร็จ แกะกล่องต่อเรียบร้อย ต่อ receiver เข้าไปอยู่ที่ USB นะฮะ sync mouse เปิดก็คือเปิดสวิตช์แค่นั้นเองนะฮะ มันจะ sync กัน ไอตัว Windows ก็จะลง driver จาก mouse ตัวนี้ ซึ่งมันรองรับ Windows 8 อยู่แล้ว Windows 7 ก็รองรับนะฮะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย อย่างแรกที่เราควรทำก็คือดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Set Point Setting มาก่อน โดยซอฟต์แวร์นี้เราสามารถหาได้จากตัวเว็บ Logitech เอง หรือ search ใน Google ก็ได้ฮะ search ง่ายๆเลยก็คือพิมพ์ว่า Logitech ตามด้วยรุ่นของ mouse คือ Touch Mouse T620 แล้วก็ตามด้วยคำว่า driver ดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะเจอเอง มันจะขึ้นมาแรกๆเลย แล้วกดดาวน์โหลดเสร็จตัวซอฟต์แวร์ที่เราควรจะโหลดก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ Set Point Setting เดี๋ยวเราซูมไปนิดนึง ให้เราดูหน้าตากันหน่อยว่า Set Point Setting เป็นยังไง เราจะเห็นแล้วนะฮะ นี่คือ Set Point Setting ฮะ อ๋อลืมบอกอย่างฮะวันนี้เราต้อง ขอบคุณ Acer ด้วยนะฮะ เพราะวันนี้เราทดสอบ mouse ตัวนี้กับเจ้า Iconia Tab เอ้ย Iconia W700 ฮะ พูดผิดฮะ W700 เป็นแท็บเล็ต Windows 8 ของ Acer เขาครับผม นี่ก็คือตัว Set Point Setting นะฮะ เราก็สามารถที่คือ Set Point Setting เนี่ยทำที่ 2 อย่าง อย่างแรกคือใช้เราสามารถที่กำหนด คำสั่ง mouse ต่างๆ ได้เองตามที่เราต้องการให้ส่วนที่ 2 คือเอาไว้ดูว่าไอ้คำสั่งอย่างเนี้ยจะกดแบบเนี้ยมันทำยังไง เพราะมันจะมีวิดีโอบอกข้างๆตรงนี้เห็นไหมฮะ จะทำยังไงอะไรยังไง อันแรกนี่จะเป็นการกลับเนี่ยตรง point and click เนี่ยอันแรกนี่ถ้าเกิดติ๊กนี่คือมันจะ กลับกันนะฮะคลิกซ้ายที่ใช้ตอบรับคำสั่งเนี่ยมันจะกลับไปอยู่ด้านขวาแทน ส่วนคลิกขวาจะกลายไปอยู่กลับไปอยู่คลิกซ้ายอะไรเงี้ยฮะโอเค เนี่ย mouse คลิกนะคลิกแบบนี้นะ กดแป๊บเข้าไปอย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ navigate window ก็คือพวกแบบ ย่อหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีวิดีโอแสดงให้ดู ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจว่าการกดแบบนี้ทำงานยังไง เรื่องของ scroll ก็เลื่อนซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้ ตรงนี้ถ้าเกิดสังเกตดูมันเหมือนของ Apple นะผมว่า <laughs> เหมือนตัวใช้ Magic Mouse อะมันจะมีขึ้นอย่างเงี้ยก็นั่นแหละคงได้แรงบันดาลใจกันมา โอเคครับ ในส่วนนี้นอกจากเรื่องของการปรับแต่งเรื่องของการดูการใช้งาน mouse ต่างๆ แล้วก็ยังสามารถดูเรื่องแบตเตอรี่ได้ว่าจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่ แล้วก็อันสุดท้ายคือ เป็นการบอกว่ามันรองรับ unifying sensor ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวคราวนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพกันนะฮะว่าการใช้งานใน Touch Mouse เนี่ยมันทำงานยังไงอะไรยังไงคำสั่งแรกที่เราควรจะต้องรู้เลย เมื่อเราอยู่หน้า Desktop เราอยากจะเรียกหน้า Start Screen หรือว่าเรียก Modern UI อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับให้เรานำนิ้วฮะ มาแตะที่ตัว mouse เนี่ยตรงกลาง mouse เลยนะฮะ เบาๆสองครั้ง ก็จะเป็นการเรียกหน้า Start Screen ขึ้นมาเห็นไหมฮะ อีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ย แตะไปอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บสองทีมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ส่วนอันที่สองเราอยากจะเรียก ตัวปุ่ม Start อะซึ่งแต่เดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ วิธีเก่าๆก็คือต้องเอา mouse มาอย่างนี้ ชนในนี่ก่อนแล้วลากลงมา วิธีของ mouse ตัวนี้ฮะ แค่ปาดจากขอบ mouse ด้านขวาเนี่ยเข้ามา ก็สตาร์ทก็จะมาแล้ว ไอ้พวก menu bar ต่างๆก็จะมา แล้วก็เลยเข้าได้ แล้วถ้าปาดซ้ายล่ะ อ๋อตอนนี้ no app to switch ไม่มีแอปผมพาไปเปิดแอปทิ้งไว้สักตัวหนึ่งก่อน เปิดอันนี้ ถ้าปาดซ้ายก็คือการทำ multitasking ปรับเปลี่ยนหน้าต่างแอปไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ เห็นไหมตอนนี้มีสองตัวก็สับกันอยู่เงี้ย นี่คือปาดอย่างนี้นะ ปาดจากด้านนี้เข้ามา เนี่ยตรงนี้เข้ามาอย่างนี้ อันต่อไป มาทดสอบในส่วนของการ scroll mouse ที่ทุกคนรอคอย เดี๋ยวไม่เอาไอ้นี่ดีกว่า IE scroll ในส่วนนี้แล้วกัน Store แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ Windows มันก็ต้อง Windows 8 มันก็คือมัน scroll ด้านข้างนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนเราต้องทำอย่างนี้ เอา mouse มานั่งกดแล้วก็ต้องมานั่งลากใช่ไหมเลื่อนมาล่างแล้วมานั่งลากอย่างเงี้ยนี่ไม่ต้องฮะ คุณอย่างนี้เลยดูนะ เลื่อนอย่างนี้ปึ๊บ ก็ง่ายขึ้นฮะ เหมือนเราใช้แบบอย่างนี้เลย เหมือนได้สัมผัสหน้าจออย่างเงี้ย งานอย่างนี้ scroll อย่างเงี้ย นะฮะอย่างเงี้ยปึ๊บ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  ถ้าเราเจอแอปเยอะๆ มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งเมื่อยมือกดอะไรให้มันวุ่นวาย ใช่ไหมฮะ นี่ นี่ก็ ช่วยในความสะดวกแล้วถ้าเป็น scroll ขึ้นลงล่ะมันจะดีขึ้นไหม โอเค เข้า Manager เนี่ยแหละฮะ เว็บหน้าเว็บมันยาวดีเว็บเรานี่ manager.co.th นี่เป็นหน้าเว็บที่ยาวสุดในประเทศไทยแล้วมั้งตอนนี้ ก็ scroll ได้แต่มันจะผมว่ามัน คือตอนนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ ลื่นเหมือนไอตัว Magic Mouse เมื่อเราใช้กับ Mac อะผมว่ามันลื่นกว่าตัวนี้มันจะฝืดๆหน่อยอันนี้อาจจะเป็นที่ตัว OS ด้วย นะครับ เนี่ยถ้าเลื่อนเร็วเสร็จปุ๊บมันจะยังวูดปืดไปหน่อยเลื่อนเร็วเสร็จปุ๊บ คือถ้าเป็นอันเป็นพวก mouse เจ้าพ่อ mouse อย่างไอ้นั่นนะ Apple ทำมามันจะเลื่อนแล้วมันจะ กดงั้นมันจะหยุดได้แต่เนี้ยมันจะยังไม่แม่นบางทีมันจะหยุดบ้างไม่หยุดบ้าง เห็นไหมฮะมันจะยังมี delay นิดนึงอันนี้คือเราก็พูดกันตรงๆนะเราทดสอบให้ดูกันเห็นๆเลยไม่ได้ จะมาปิดบังข้อเท็จจริงอะไรเลื่อนปุ๊บเร็วๆเนี่ยมันกดมันไม่หยุดเห็นไหมแต่บางทีมันก็หยุด เนี่ยมันก็จะยังมีเล็กๆน้อยครับผมว่าตรงนี้มันก็น่าจะแก้ไขได้นะไม่รู้เป็นที่เรื่องซอฟต์แวร์ driver อะไรด้วยหรือเปล่า แต่ก็ถือว่ามันก็เนี่ยมันก็ยังช่วยได้นะไม่ต้องแบบถ้าไปลูกกิ้งมันก็แกรกแกรกแกรกอยู่นั่นแหละพอมันจะลงมาไอ้นี่ก็เลื่อนเร็วๆได้ เนี่ยฮะ มันก็จะช่วยให้อำนวยความสะดวก มากยิ่งขึ้นครับผมแล้วต่อไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการสั่งคำสั่ง back forward นะฮะหรือสั่งกลับไปในหน้าเว็บเพจกลับแล้วก็ ต่อไปได้นะฮะก็ดูวิธีการง่ายๆสมมติเราอยู่ในเว็บนี้เราอยากจะย้อนกลับไปเมื่อหน้าที่เราดูเมื่อสักครู่ก็ใช้2นิ้วนะฮะจิ้มไปที่นี่ แล้วก็ปาดกลับ แป๊บนึงฮะ เนี่ยกลับไปฮะ ปาดกลับไปอีกก็ได้ก็จะเป็นหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือถ้าเกิดจะไปด้านหน้าก็คือปาดไปอย่างงี้ แต่นี้อาจจะทำลำบากนิดนึงนะตรงนี้มันฝืดเล็กน้อยและใช้งานแรกๆเงี้ยฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆนะของเจ้าไอตัว T620 ซึ่งผมมองว่าความจริงมันยังใช้มากได้มากกว่านี้นะหลายๆคำสั่งเลยต้องไปลองค้นหากันเอาเองนะครับแต่ในวันนี้ที่ผมนำเสนอคือจะเป็นคำสั่งที่ทุกคนน่าจะต้อง ใช้งานเมื่อใช้งาน Windows 8 กับไอ้ mouse Touch Mouse อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยก็เป็นการใช้งานคร่าวๆของเจ้า T620 นะฮะ แน่นอนว่าถ้าเกิดจะให้ผมสรุปแล้วก็วิจารณ์นะที่ผมใช้มาประมาณ 2-3 วันแล้วเนี่ย คือมันก็ระดับหนึ่งก็คือว่ามันช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกนะแต่ด้วยความที่ว่ามันยังผมว่าเรื่องระบบ sensitive อะเรื่องแบบความไวในการตอบสนองอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยผมว่ามันยังอยู่ในระดับแบบ ไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับ mouse ตัวนี้ คือแบบว่าอย่างที่ผมเมื่อกี้ที่ผมบ่นๆไปตอนที่ test ก็คือเนี่ยอย่างเรื่องการเรื่อง scroll ขึ้นลงเนี่ย คือด้วยความที่ผมต้องบอกตรงผมเคยใช้ Moto Magic Mouse ใช้คือใช้อยู่ทุกวันน่ะ ความเสถียรของมันน่ะมันมากกว่าตัวนี้ฮะเรามันแม่นกว่ามันแม่นยำกว่าพูดง่ายๆคือเราสมมติว่า scroll เร็วๆอย่างเงี้ยเราจิ้มปุ๊บมันหยุดเลยอ่ะแต่ตัวนี้บางทีมันไม่หยุดไงเนี่ยมันเลื่อนเลยเนี่ยบางทีมันไม่หยุดมันไปต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะไปเยอะแยะ มันก็เลยทำให้ว่ามันยังแบบมันยังมี เหมือนเป็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆแล้วกันจะเรียกอย่างนี้ ซึ่งผมว่ามองว่ามันก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นในส่วนของซอฟต์แวร์หรือ driver ที่มันเพิ่งออกมาหรือเปล่ากับ Windows 8 อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขตรงนี้หรือเปล่าอาจจะช่วยได้นะผมมองว่า เพราะว่าในเรื่องของระบบ Touch เนี่ยผมว่ามันมีเรื่องของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์เนี่ยมันต้องทำงานสอดประสานกันบางทีอาจจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์มันมีปัญหาเล็กน้อยอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะต้องรอ patch แก้ไขต่อไปตรงนี้ก็ ถือว่า เป็นเขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันจากผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบ สบายๆอย่างเงี้ยแหละแบบเป็นกันเองมีอะไรก็พูดกันตรงๆครับ ก็แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าการมี mouse touch mouse อย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้คนใช้ PC ที่ไม่ได้มีจอ touch screen ทำงานกับ Windows 8 ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้วก็น่าสนใจครับตอนนี้ผมยังไม่รู้ราคานะวันนี้ผมยังไม่รู้ราคาว่าตัว T620 เนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพงมากแล้วก็คงอยู่ในระดับที่ ผู้ใช้ทั่วไป user สามารถหาซื้อมาทดลองใช้งานกันได้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะสนใจฮะน่าสนใจจริงๆสำหรับตัวนี้ ถึงมันจะยังมีบั๊กเล็กน้อยแต่มันก็คือคำสั่งหลักๆอ่ะมันก็ยัง ตอบสนองเราได้ดีอ่ะ ประมาณนั้นแล้วกันครับครับก็สำหรับวันนี้นะฮะรายการ Cyber TV คงขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับเทปพิเศษสุดในวันนี้ ก็สำหรับครั้งหน้านะฮะอย่าลืมติดตามชมรีวิว Nokia Lumia 920 นะฮะจากคุณบอยซึ่งมันจะ น่าจะเป็นเทปที่ค่อนข้างจะละเอียดเลยก็น่าจะอยู่ในคือลำดับการออนไลน์น่าจะอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้านะฮะแล้วก็ต่อจากนั้นมันก็คงจะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะที่อยู่ด้านหน้าของคุณ ผู้ชมที่ผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเจ้า Acer Iconia W700 ครับผมยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ